การเล่นคืออะไรคะ
คือเล่นแบบ คือเล่นแบบนี้
เล่นแบบไหน
เล่นสเก็ตบอร์ด เล่นแบบนี้น่ะมันก็ คือไม่ได้อะไรอีก
อ๋อจะไม่ได้แล้วมีอะไรอีกแล้วไอนาชอบเล่นอะไรบ้างคะ
สเก็ตบอร์ด ชอบค่ะ
ชอบเล่นอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเล่นไป DIY ค่ะ
ยังไงคะ Play DIY
เชือกด้านบนเอามาผูกกับล้อค่ะ แถมยังได้ออกกำลังกายอีกด้วย
เล่นก็คือเล่นแบบให้สนุกสนานครับ
หรอเล่นให้สนุกสนานเหรอครับ
ครับ
มีไหมการเล่นที่แบบว่าเล่นแล้วไม่สนุกมีไหม
มีเหมือนกันครับ
หรอและที่นาที่บอกว่าเล่นแล้วสนุกสนานอะไรอย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นเลโก้
เลโก้
แล้วก็แบบ สิ่งที่เอามาประกอบกัน
สิ่งที่เอามาประกอบกันใช่ไหมคะ
เราอยากเล่นของเล่นกันเดี๋ยวเราไปเล่นกันเราไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนเพราะว่ามันสนุก
เล่นคืออะไรคะ เล่นคืออะไรคะ
ทำกิจกรรมค่ะ
อ่าชอบเล่นอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเล่นเลโก้แลนด์ส่วนหนูชอบเล่นเจ้าหญิงค่ะ
คะแต่เวลานาซีเล่นนาซีเล่นกับใครอะลูกเวลาเล่นเล่นกับใคร
ถ้ามีเพื่อนเล่นก็เล่นกับเพื่อนครับแต่ถ้าเพื่อนไม่มีก็เล่นคนเดียวครับ
หรอแล้วสนุกไหมเล่นคนเดียว
ไม่ครับ
หรอหนูชอบเล่นคนเดียวหรือว่าชอบเล่นกับเพื่อนลูก
ชอบเล่นกับเพื่อนครับ
ชอบเล่นกับเพื่อนโอเค
เล่นกับ น้องๆค่ะ
น้องชื่ออะไรบ้างคะ
อาอิชเบะมาหมัดค่ะ
น้องอาอีช
ดูสิ
แล้วอีกคนหนึ่งน้องชื่ออะไรคะ
แล้วชอบเล่นกับใครมากที่สุดคะ
ชอบเล่นกับอุมมีแล้วก็กับอาบีแล้วก็กับน้องแล้วก็กับวีดาแล้วก็กับมูอาร์ตค่ะส่วนหนูก็ชอบเล่นกับพ่อแม่แล้วก็ชอบเล่นกับน้องแล้วก็ชอบเล่นกับวีดาแล้วก็ชอบเล่นกับมูอาร์ตค่ะ
กับใครมากที่สุดคะ
เล่นกับพี่อายา
การเล่นเนี่ย นาซีชอบไหมการเล่นน่ะเล่นต่างๆในนั้นอย่างเงี้ยนาซีชอบไหม
ชอบเหมือนกันครับ
ชอบเหมือนกัน
หนูชอบเล่นไหมคะ
ชอบค่ะ
อ๋อชอบการเล่นไหมคะ
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบการเล่นล่ะคะ
เพราะทำให้เราสนุกค่ะ
เล่น สร้าง ลูก เพราะการละเล่น ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ The Power of Play เล่น สร้าง ลูก วันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564